ถึงแล้วจ้า สวัสดีค่ะ มาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel ค่ะ วันนี้นะคะ เพนก็มางานต้นไม้อีกแล้วนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายคลิปถ่ายภาพนิ่งให้ทุกคนได้ชมกันนะคะว่า ในงานนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มาหรือใครอยู่ต่างจังหวัด ก็เดี๋ยวรับชมภาพบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะคะ ไปกันเลย Rookie P on Tour
นี่นะคะทุกคนเราก็มาถึงแล้วนะคะ งาน cactusmania นะคะ ที่ The nine พระราม 9นะคะ มี 2 วันนะ วันเสาร์อาทิตย์ก็คือ 29 และ 30 นะคะ 2 วันเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้านใกล้ หรือใครว่างจะมาเที่ยวแถวนี้ก็มากันได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างในงานมีอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้แอบขึ้นไปเล็งมาแล้วนะคะ ว่ามีร้านสวนลุงวุฒิอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็มีร้าน OCF อยู่ด้านในนะคะ แล้วก็มีร้านกระถางน่ารักน่ารักอีกหลายร้านเลยนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นงานที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็คือร้านมาไม่ได้เยอะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆพาไปดูกันเนาะว่า ร้านไม้อวบน้ำหรือว่าอุปกรณ์กระถางอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
มาที่ร้านแรกกันเลยนะคะ ก็จะเป็นร้านของพี่ยุ่นนะคะ หรือสวนลุงวุฒินั่นเองนะคะทุกคน ร้านนี้นะคะ ต้นไม้เขาก็จะแบบปลูกในไทยเลี้ยงในไทยนะคะ ก็จะมีสีสันสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะวัสดุปลูกก็เหมาะสมกับภายในไทยนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าซื้อของสวนลุงวุฒิไปนี่สวยเลิศ เนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะว่า ซื้อไปต้นไม้แข็งแรงแน่นอนนะคะ แล้วก็สามารถซื้อไปแล้วยังไม่ต้องเปลี่ยนกระถางก็ได้เนาะก็สามารถเลี้ยงต่อในกระถางเดิมของทางสวนเขาได้เลยนะคะ นี่กระบองเพชรก็มีนะ ไปเดี๋ยวชมกันต่อนะคะ สำหรับร้านถัดไปนะคะ ก็จะเป็นร้าน OCF Nursery นะคะ ร้านนี้นะคะเป็นของดีเป็นไม้นำเข้ากันนะทุกคน นี่เลยตามรูปเป็นพอตเล็กๆนะคะ อยู่ในกระถาง2นิ้วนะ ก็มาเลือกดูกันได้นะคะ มีหลายแบบตอนนี้ไม้กำลังเข้าแบบแน่นๆยั่วๆกันเลยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมมีความสีสวยอะไรๆนะคะ นี่นะซื้อไปทดลองเลี้ยงกันได้นี่อุ้งตีนหมีก็มี แต่ตัวนี้เป็นตัวแบบไม่ด่างนะคะ ตัวนี้เป็นหูเชเรกแล้วก็มีริบบิ้นชาลีนะคะ นี่น้องคนนี้ใบเป็นรูปหัวใจนะ แล้วก็ไลท์ท็อปก็มีนะ ถ้าใครสนใจก็ร้านนี้คือมีแน่น มีทั้งเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เป็นแบบเดี่ยวในตอนแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบรวมๆกันในพอตใหญ่นะคะ แล้วก็ยังจะมีไม้ที่เป็นไม้แบบไซส์ใหญ่ๆนะกระถาง 4-5 นิ้วเนี่ยนะ แน่นมากยั่วมาก นี่ดูซิ เป็นไม้นำเข้าทั้งนั้นเลยนะทุกคน สวยไหม สวยไหม อันนี้นะคะ หยิบมาแล้ว1อันที่ว่างไปนั่นแหละ อี นี่นะ นี่ก็สอยมาเหมือนกันนะคะทุกคน สำหรับร้านนี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยเซมเบอร์สวยเนาะ ก็มาดูได้นะ ที่ OCF นะคะ อันนี้ก็เป็นนี่นะน็อกก็มีนะ แต่จะไม่ใช่แบบใบกลมๆเนาะ ราคาก็หลากหลายนะทุกคน นี่นะ มีพันธุ์ที่เป็นแบบ เนี่ย ยอดๆเป็นชมพู อ่ะ จบท้ายกันด้วยริบบิ้นชาลีด่าง สวยๆ ชมพูชมพูกันนะคะ นี่น้องคนนี้ก็น่ารักคาซูล่านะ แล้วก็น้องคนนี้ใบอวบอิ่ม ใบด่างก็มีนะคะ จบแล้วสำหรับร้าน OCF นะคะ
เรามาต่อกันที่ขุนเขาการ์เด้นจ้า
ร้านคุณพี่เขาก็แต่ก่อนก็มาออกงานอยู่นะ แล้วก็หายไปช่วงหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ มีไม้เล็กๆ ดูสิตัวเองน่ารักนะคะทุกคน อันนี้ก็สอยมาหนึ่งเหมือนกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเพนช็อปอะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปนะคะ เป็นคลิป unbox แกะถุงนะคะ นี่น้องโลมา น้องโลมา แล้วก็มีน้องข้างๆกันนั้นจะเป็นเนี่ยเน็กเลตใช่ไหม แต่จำชื่อไม่ได้ว่า ชื่อเต็มๆคืออะไรนะทุกคน นี่ไม้เขาก็จะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีเหล่าไอเล็กๆนะคะ ให้ดูกัน แล้วก็มีต้นนี้นางคือวัชชะพืชนั่นเองนะ แต่ชื่อภาษาอังกฤษนางดูไฮโซอยู่นะ แต่เพจน่ะจำชื่อไม่ได้ แต่ว่านางก็คืออยู่ในตระกูลเดียวกับวัชชะที่ขึ้นข้างบ้านเราสีเขียวๆนะ อันนี้ด่างสวยมาก นี่นะคะ ทุกคนก็ไปดูกันได้นะ งานยังเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง มีวันที่ 29 กับ 30 นะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ไปดูกันได้ สายปั่นก็มีนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็สีสวยนะเนี่ย ดูสิ อย่าลืมนะคะทุกคนก็ไปเที่ยวงานกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม Rookie P กันมาตลอดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม